สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่การดีเบตระหว่างประธานาธิบดีโจ ไบเดนและผู้ท้าชิงโดนัลด์ทรัมป์ที่สิ้นสุดลงในคืนวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา คนในพรรคเดโมแครตต่างเห็นพ้องต้องกันว่าไบเดนฟอร์มแย่ดูท่าแล้วจะไปไม่รอดและอาจต้องเปลี่ยนม้ากลางศึกมิฉะนั้นจะแพ้โดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนในระหว่างการดีเบตนัดแรกที่ห้องสตูดิโอถ่ายทอดสดของสำนักข่าว CNN ที่เมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียนักยุทธศาสตร์ของพรรคเดโมแครตได้รับข้อความที่ส่งเข้ามายังโทรศัพท์มือถืออย่างโกลาหล ว่าไบเดนทำคะแนนนิยมดิ่งเหวไม่มีใครคาดคิดว่าไบเดนจะแย่ขนาดนี้โดยไบเดนแย่ในการส่งสารแย่ในเนื้อหาแย่ในการนำเสนอแย่ในการสวนหมัดตอบโต้แย่ในเรื่องท่าทีแสดงออกไม่มีจุดดีอะไรในการอภิปรายครั้งนี้สำหรับไบเดนนักยุทธศาสตร์คนหนึ่งของพรรคเดโมแครตบอกกับ Politico ที่ปรึกษาคนหนึ่งบอกกับ Politico ว่าสมาชิกพรรคเดโมแครตหลายคนต้องการให้มีผู้สมัครใหม่ก้าวออกมาเป็นทางเลือกแทนไบเดนที่ปรึกษาพรรคอีกคนหนึ่งอ้างว่าเขาได้รับข้อความไม่น้อยกว่าครึ่งโหลจากผู้บริจาคเงินสนับสนุนพรรคเดโมแครตว่านี่คือหายนะและพรรคจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างแต่ย้ำว่าอาจจะทำอะไรได้ไม่มากนักเว้นแต่ไบเดนจะตัดสินใจยอมถอนตัวจากการแข่งขันชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีเองตามรายงานของ Politico ผู้สนับสนุนทางการเงินให้พรรคเดโมแครตรายใหญ่รายหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้สนับสนุนไบเดนกล่าวในข้อความที่ส่งไปว่าประธานาธิบดีได้สร้างผลงานที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ระหว่างการโต้วาทีกับทรัมป์ค่ะ ต่อกันที่ญี่ปุ่นกับเสถียรภาพของเงินเยนที่รัฐบาลญี่ปุ่นสั่งปลดนาย Masato Kanda รองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้านต่างประเทศเพื่อสังเวยการเงินเยนที่ตกต่ำที่สุดในรอบ 38 ปีและแต่งตั้งนายอัตสึชิ มิมุระผู้มีประสบการณ์ด้านกฎระเบียบทางการเงินขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนโดยตำแหน่งรองรัฐมนตรีคลังด้านการต่างประเทศเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดด้านการเงินของญี่ปุ่นเพราะว่ามีหน้าที่ดูแลเสถียรภาพของเงินเยนโดยเฉพาะคันดะมีท่าทีที่แข็งกร้าวในการดูแลค่าเงินเยนค่ะโดยเมื่อ2เดือนที่แล้วเขาสั่งการให้แทรกแซงในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเพื่อหยุดการอ่อนค่าของเงินเยนโดยใช้เงินไปกว่า 60 พันล้านเหรียญจากเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเพื่อหนุนค่าเงินแต่ว่าไม่เป็นผล การแทรกแซงครั้งนั้นถือว่าเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำที่เสียหายอย่างใหญ่หลวงเพราะเงินเยนยังคงอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องและอยู่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ข้อตกลงพลาซ่าแอคคอร์ดล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะค่าเงินเยนแตะระดับ 160.54 ต่อดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับเงินสกุลต่างๆทั่วโลกเงินเยนเป็นเงินที่ตกต่ำมากที่สุดประมาณ12%กว่าตั้งแต่ต้นปีนี้เนื่องจากช่องว่างที่ห่างกันระหว่างดอกเบี้ยสหรัฐอยู่ที่ระดับ 5.25% ถึง 5.5% ในขณะที่ดอกเบี้ยญี่ปุ่นอยู่ที่0%ทำให้มีการเก็งกำไรค่าเงินเยนอย่างรุนแรงเพราะว่าญี่ปุ่นและประเทศต่างๆกำลังเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อทำให้จำเป็นต้องดำเนินมาตรการทางการเงินที่เข้มงวดขึ้นแต่ทางการญี่ปุ่นจะลังเลใจที่จะขึ้นดอกเบี้ยหลังจากยกเลิกนโยบายดอกเบี้ยติดลบไปแล้วเพราะเกรงว่าจะกระทบกับเสถียรภาพโดยรวมของตลาดพันธบัตรทำให้มีโอกาสที่เงินเยนจะอ่อนค่าลงไปอีกจากการเก็งกำไรในตลาดค่ะ ต่อกันที่สหรัฐอเมริกากับแผนการสร้างกลุ่มเนโตในเวอร์ชันเอเชียเพื่อครองความเป็นผู้นำในซีกโลกใต้โดยตั้งเป้าจะรวมกลุ่มประเทศญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและพันธมิตรเอเชียอื่นๆเข้าด้วยกันเพราะประเทศเหล่านี้มีสายสัมพันธ์อันดีและเชื่อมโยงทางการค้ากับสหรัฐนอกจากนี้ก็ยังแบ่งปันผลประโยชน์ในรูปแบบเดียวกันในด้านการพัฒนาและการเงินนอกจากจะสร้างเนโตเวอร์ชันตะวันตกแล้วสหรัฐยังจะสร้างเนโตเวอร์ชันเอเชียเพื่อรับมือการคุกคามทางภูมิศาสตร์ประจำภูมิภาคเอเชียแต่แผนการนี้ยังทำไม่สำเร็จเพราะจีนและรัสเซียยังคงมองหาช่องทางทำลายแนวคิดนี้จีนต้องการควบคุมซีกโลกใต้และวิตกว่าเนโตในเวอร์ชันเอเชียอาจทำให้อิทธิพลของจีนล่าถอยไปจีนยืนยันชัดเจนว่าต่อต้านสหรัฐที่จะมีแผนสร้างเนโตในเวอร์ชันเอเชียขึ้นมาโดยรองเสนาธิการทหารประจำคณะกรรมการกลางทหารของจีนระบุว่าแนวคิดของสหรัฐที่จะจัดตั้งเนโตเวอร์ชันเอเชียจะต้องล้มเหลวพร้อมเรียกสหรัฐว่าเป็นพวกเห็นแก่ตัวและตำหนิสหรัฐที่พยายามจุ้นจ้านไปทั่วเอเชียผลสำรวจโลกที่ทำโดย CGTN พบว่า 93.1% ไม่เห็นด้วยที่มีแนวคิดที่สหรัฐจะจัดตั้งเนโตเวอร์ชันเอเชียมีแค่ 6.9% เท่านั้นที่เห็นว่าแนวคิดนี้ดีและสหรัฐต้องเดินหน้าทำเช่นนั้นค่ะ ส่วนคราวนี้มาโฟกัสกันที่การเมืองของจีนบ้างค่ะที่อดีตรัฐมนตรีกลาโหมจีนหลี่ซ่างฟู่และเว่ยเฟิงเหอที่ถูกสอบสวนในเดือนสิงหาคมและกันยายนของปีที่แล้วตามลำดับหลังจากพบเบาะแสในคดีที่คณะกรรมการตรวจสอบวินัยของคณะกรรมาธิการทหารกลางพิจารณา ถูกขับออกจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนและถูกถอดสถานะผู้แทนในการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 20 การตัดสินใจดังกล่าวได้รับการพิจารณาและอนุมัติในการประชุมของกรมการเมืองของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาตามรายงานของสำนักข่าวซินหัวโดยหลี่ซ่างฟู่และเว่ยเฟิงเหอถูกสอบสวนในเดือนสิงหาคมและกันยายนของปีที่แล้วตามลำดับหลังจากพบเบาะแสในคดีที่คณะกรรมการตรวจสอบวินัยของคณะกรรมาธิการทหารกลางพิจารณาทั้งคู่ถูกพบว่าละเมิดวินัยและกฎหมายอย่างร้ายแรงซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต้องสงสัยว่าเป็นอาชญากรรมของทั้งคู่จะถูกส่งไปยังอัยการทหารเพื่อตรวจสอบและดำเนินคดีตามกฎหมาย อีกด้านหนึ่งค่ะคณะกรรมาธิการกลางทหารกลางของจีนได้ปลดหลี่และเว่ยออกจากกองทัพและเพิกถอนยศนายพลของพวกเขาแล้วเช่นกันค่ะ โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนได้กล่าวย้ำถึงคำมั่นที่จะปราบปรามการทุจริตในกองทัพระหว่างกล่าวสุนทรพจน์ต่อการประชุมคณะกรรมาธิการทหารกลางสีเรียกร้องให้ผู้นำระดับสูงของจีนขจัดปัญหาและสภาพแวดล้อมที่การทุจริตคอร์รัปชันเติบโตและขยายขอบเขตรวมถึงความลึกของการต่อสู้เพื่อต่อต้านการทุจริตพร้อมเรียกร้องให้กองทัพเสริมสร้างการกำกับดูแลรอบด้านของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในการปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจค่ะ ปิดท้ายกันที่อินเดียที่มีเอกสารออกมาเปิดเผยว่าอินเดียส่งอาวุธให้อิสราเอลทำสงครามในกาซาค่ะโดยอินเดียได้ส่งออกอาวุธและยุทโธปกรณ์ทางทหารไปยังอิสราเอลท่ามกลางสงครามที่ดำเนินอยู่ที่กาซาเอกสารที่รั่วออกมาและถูกพบโดยอัลจาซีราระบุว่าเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งที่จอดนอกชายฝั่งสเปนบรรทุกจรวดและวัตถุระเบิดมากกว่า30ตันสำหรับกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF เรือลำนี้ถูกกล่าวหาว่าเดินทางออกจากทางตะวันออกเฉียงใต้ของอินเดียมุ่งหน้าสู่ท่าเรือที่ห่างจากฉนวนกาซาประมาณ30กิโลเมตรโดยใช้เส้นทางเดินเรือรอบทวีปแอฟริกาเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของกลุ่มติดอาวุธฮูตีในทะเลแดงตามรายงานของอัลจาซีราย่อหน้าในเอกสารลับระบุว่าห้ามทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งครั้งนี้เอ่ยชื่ออิสราเอลหรือ IMI Systems ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Elbit System และเมื่อเรือลำนี้แวะจอดนอกชายฝั่งสเปนก็จะมีกลุ่มผู้ประท้วงแถวนั้นโบกธงปาเลสไตน์เพราะเขาสงสัยว่าภายในเรือขนอาวุธมุ่งหน้าไปยังอิสราเอลนอกจากนี้ก็ยังเรียกร้องให้ทางการตรวจสอบเรือดังกล่าวค่ะกลุ่มนักการเมืองฝ่ายซ้ายยังได้ยื่นจดหมายให้กับผู้นำสเปนร้องขอให้กันเรือไว้อย่าให้ออกจากท่าเพราะการอนุญาตให้เรือบรรทุกอาวุธมุ่งหน้าไปยังอิสราเอลเท่ากับเป็นการอนุญาตให้ถ่ายโอนอาวุธให้กับประเทศนี้ ซึ่งปัจจุบันยังอยู่ภายใต้การตรวจสอบคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์แต่ผู้จัดการเรือปฏิเสธว่าไม่ได้ขนอะไรไปยังอิสราเอลค่ะนอกจากนี้รายงานอีกฉบับก็ยังกล่าวหาว่าอินเดียเป็นผู้จัดส่งโดรน Hermes 900 ที่มีความล้ำหน้าและอาวุธอื่นๆไปยังอิสราเอลด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัย รายงานค่ะ